สวัสดีครับ ผมดำรงศรีรัตน์สูงเนิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกระเบื้องน้อย อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นตัวแทนเขตเก้านะครับ วันนี้ที่ได้มาก็สืบเนื่องมาจากว่า เอ่อเราได้ มีการทำงานในเรื่องของ เอ่อศูนย์ วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกระเบื้องน้อย เป็นผลงานเด่นในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน แอปชีตวิทย์หนองชัยศรี ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเครื่องมือสำหรับให้อสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ของตำบลหนองชัยศรีได้เป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูล การบันทึกข้อมูลการตรวจ สารตรวจ สิ่ง ที่เกี่ยวกับงานวิทยาศาสตร์การแพทย์ในชุมชน นะครับ โดยเราพัฒนาจาก แอปชีตนะครับซึ่งการพัฒนานี้นะครับเราก็ได้ทำการพัฒนาโดย ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ของรพสตบ้านกระเบื้องน้อยเองนะครับซึ่งการพัฒนาตัวนี้นะครับเวลาอสมบันทึกข้อมูลเข้าไปนะครับข้อมูลก็จะเข้าไปสู่ใน Google Sheet นะครับหลังจากนั้นนะครับศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ รพสตบ้านกระเบื้องน้อยก็จะ ทำ สารสนเทศนะครับโดยผ่านแดชบอร์ดโดยใช้ Looker Studio ในการมาทำแดชบอร์ดเพื่อบริหารข้อมูล นะครับแล้วก็คืนข้อมูล ให้กับอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ได้ นำข้อมูลนี้ไป ให้ความรู้กับประชาชนต่อไปครับก่อนที่เราจะพัฒนาแอปพลิเคชันนี้นะฮะก็สืบเนื่องจากว่าแต่ก่อนการทำงานของอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยนะครับเราไม่ได้เก็บข้อมูลเป็นเป็น database นะครับซึ่งเวลาเราสืบค้นข้อมูลย้อนหลังเนี่ยมันก็ไม่สามารถมีข้อมูลได้ นะครับมาใช้ประโยชน์ได้หลังหลังการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้นะครับเราก็จะมีข้อมูลเพื่อมาบริหารจัดการนะครับแล้วก็สามารถที่จะคืนข้อมูลให้กับ พี่น้องประชาชนได้รับทราบหลังจากที่อสมวิทยาศาสตร์ได้ ไปตรวจสอบแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นการคืนข้อมูลให้กับผู้บริหารในการใช้ข้อมูลมาเพื่อการตัดสินใจในการทำงานครับ สำหรับ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ในของเขตนครราชสีมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ของรพสตบ้านกระเบื้องน้อยนะครับโดยเป็นเป็น การนำความรู้องค์ความรู้นะครับเพื่อไปฝึกให้กับอสมสายวิทย์ได้ทำงานต่อไปครับ ผลตอบรับของชุมชนนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นการตอบรับที่ดีนะครับเพราะว่าการทำงานของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ในชุมชนเนี่ยมันตอบสนองต่อการทำงานในปัจจุบันนะครับซึ่งการทำงานนี้มันเห็นผลชัดเจนในเรื่องของการเข้าไปทำงานแล้วก็สามารถที่จะคืนข้อมูลให้กับประชาชนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ ตรงตามทันเวลาตามกำหนดครับ ประโยชน์สำหรับชุมชนผมถือคิดว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับในในปัจจุบันนี้เพราะว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับก็ จากเดิมที่บางทีการทำงานอาจจะไม่ชัดเจนในเรื่องของ การเข้าไปตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งพอมีศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะชัดเจนในเรื่องของการ ให้ให้นำสิ่งพวกนั้นมาตรวจสอบชัดเจนแล้วก็ สามารถที่จะเห็นผลชัดเจนแล้วก็แจ้งผลได้ทันทีประชาชนรับทราบได้ทันท่วงทีครับ ก็ฝากถึงทุกท่านนะครับที่ ได้รับชมการนำเสนอของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ผมถือว่าปัจจุบันนี้ บทบาทในเรื่องของการทำงานของไม่ว่าจะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ของรพสตเองหรือศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่อยู่ในชุมชนนะครับอสมเขา มีบทบาทเพิ่มมากขึ้นชัดเจนขึ้นแล้วก็สามารถที่จะตอบตอบสนองความต้องการของประชาชนได้มากขึ้นครับ